สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูเหลียงผีหรือบะหมี่เย็นจีนค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรทำง่ายไม่ต้องล้างแป้ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งถ้วยตวง เกลือ หนึ่งส่วนสอง ช้อนชา น้ำค่อยๆเติมนะคะ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ แป้งสาลีแต่ละยี่ห้อจะมีความหนักเบาแตกต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาผสมน้ำให้ค่อยๆผสมและสังเกตแป้งค่ะ ให้แป้งมีความหนืดที่พอดีนะคะ เมื่อตีแป้งได้ที่แล้วปิดฝาพักไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งได้อิ่มน้ำ หลังจากครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว แป้งบางส่วนจะตกอยู่ก้นถ้วยนะคะ ให้คนเพื่อให้แป้งเข้ากันค่ะ แล้วนำแป้งมากรองด้วยกระชอนตาถี่ๆนะคะ เพื่อให้แป้งมีความเนื้อละเอียด เสร็จแล้วจะได้เนื้อแป้งเนียนละเอียด และมีความข้นประมาณนี้ค่ะ ทาน้ำมันพืชลงในถาดรองนึ่ง กันติดค่ะ จากนั้นเทแป้งลงในถาดในปริมาณที่พอดีพอดีนะคะ หากใส่หนาก็จะได้แผ่นแป้งที่มีความหนาค่ะ กลิ้งแป้งไปให้ทั่วถาดและให้เท่าๆกันค่ะ จากนั้นนำไปนึ่งในน้ำเดือด ปิดฝาใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที เป็นอันใช้ได้ค่ะ ยกขึ้น นำไปวางไว้บนน้ำเย็นทันที เพื่อให้แป้งลอกออกได้ง่ายๆ ไม่ติดก้นถาดค่ะ และจะได้ไม่ร้อน สามารถแกะแผ่นแป้งออกมาได้ง่ายๆค่ะ น้ำที่ใช้รองนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำที่ใช้แช่ไว้ในตู้เย็น หรือใส่เป็นน้ำแข็งรองลงไปด้วยนะคะ ค่อยๆใช้ไม้พายแคะออกค่ะ แผ่นแป้งก็จะลอกออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ แป้งจะมีความเหนียวนุ่นยืดหยุ่นมากเลยค่ะ ทาน้ำมันลงบนแป้งเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้เวลาวางทับซ้อนกันแล้วจะได้ไม่ติด หากชอบแป้งบางให้ใส่แป้งน้อยๆนะคะ แป้งแผ่นบางๆจะใช้เวลาในการนึ่งไม่ถึงสิบวินาทีค่ะ เมื่อแป้งเริ่มสุกแป้งจะมีความใสขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แป้งแผ่นบางแบบนี้ หลังจากนั้นนำมาหั่นให้เป็นเส้นตามขนาดที่ชอบค่ะ มาเตรียมในส่วนของเครื่องยำกันค่ะ จะต้มน้ำซุปก่อนนะคะ ใช้น้ำประมาณ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ใบกระวาน โป๊ยกั๊กและพริกหอมตามด้วยเกลือ และผงปรุงรสนะคะ นำไปต้มจนน้ำเดือด จากนั้นนำน้ำมาปรุงรสเพิ่มด้วย น้ำมันพริก ซอสถั่วเหลือง กระเทียมบดละเอียด สามกลีบ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยน้ำส้มสายชูค่ะ สามารถใส่เนื้อสัตว์ได้ตามชอบนะคะ ตามด้วยถั่วลิสงทอดคลุกเกลือ งาคั่ว แตงกวาหั่นเป็นเส้น ส่วนมากแล้วจะใช้เป็นผักชีนะคะ วันนี้ไม่มีผักชีจึงใช้เป็นต้นหอมแทนค่ะ ตามด้วยน้ำยำที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ชิมรสชาติ ปรุงเพิ่มตามชอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟสำหรับเมนูเหลียงปี้ หรือบะหมี่เย็นสไตล์จีน